แจ๊คจิลค่ะออกมาพูดถึงอาถรรพ์คดีแตงโมนะคะบอกว่าถ้าใครเข้ามายุ่งเนี่ยมีพังเกือบจะทุกรายค่ะอะไรที่ไม่เคยเห็นในคดีอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นในคดีนี้แน่นอนค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องราวอาถรรพ์ของคดีแตงโมนิดาค่ะที่เธอเองก็พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิตนะคะสำหรับแจ๊คจิลจักรพันธ์จักรพงศ์ค่ะเพราะว่าล่าสุดทั้งสองคนนะคะเขาก็เลยออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงเรื่องราวของแตงโมอีกครั้งหนึ่งก็คือผ่านเพจแจ๊คจิลกุมารทองค่ะโดยระบุว่าแตงโมเนี่ยคนสงสัยงงกับคำว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งที่ผมพยายามจะทายไว้เมื่อสามเดือนก่อนจนทัวร์ลงว่าผมหิวแสงบ้างเกาะกระแสบ้างอย่างนั้นอย่างนี้จะอธิบายให้ฟังแล้วจบนะที่ผมเห็นสัมผัสได้ผมใช้แฮชแท็กหนังหน้าครูครูบาอาจารย์ผมใช้ในการสื่อจิตสิ่งเร้นลับผมจึงทำนายเอาไว้คุณก็รู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งจะเท่ากับหนึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปแล้วถ้ายังค้นหาความจริงจะเละไปมากกว่านี้แล้วก็จริงๆตามคาดก็นี่ไงมันคือคำว่างงงงกันทั้งประเทศเลยอะไรที่ไม่เคยเห็นเนี่ยก็เกิดหักมุมเอ่ยคาดไม่ถึงเอ่ยเดาไม่ออกเอ่ยก็เกิดขึ้นหมดแล้วคนที่เข้ามายุ่งกับคดีนี้เนี่ยพังทุกรายแม้แต่แอนนาที่บอกรักนักรักหนาก็ไม่มาเผาอ้างว่าพักผ่อนส่วนทนายเนี่ย เหมือนยังไงคุณผู้ชมคะก็ตีฟันกันเองเนี่ยตั้งแต่ต้นเพื่อนรักก็รักมากแต่ก็แตกคอกันดันแฉกันหักหลังกันหมอผีร่างทรงหน้าแหกกันไปหมดเรื่องลับๆเนี่ยเหมือนว่ามันก็จะผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีอีกมากมายที่หน่วยงานรวมไปถึงบุคคลที่มันมีชื่อเสียงต่างๆนานาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเสียชื่อเสียงเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเกิดขึ้นจริงสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เคยเห็นในคดีไหนๆมาก่อนที่จะออกมาแบบนี้ในประเทศไทยนะคะเขาบอกว่าสงสารน้องโมครับเธอเนี่ยไปแล้วเรื่องก็ยังคงวุ่นวายขุดคุยเรื่องที่ไม่น่าขุดคุยกันต่อที่ผมทายไว้ไม่รู้จะจบยังไงมีแต่คนหาทางลงขอให้เธอไปโดยที่ไม่รับรู้เรื่องราววุ่นวายในโลกครั้งนี้ด้วยเถอะเขาก็ออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะเพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเองก็เป็นคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องเรื่องราวที่เร้นลับอยู่ตลอดเวลาหลายๆคนก็บอกว่าเขาเนี่ยหิวแสงอย่างนั้นอย่างนี้นะคะซึ่งจะบอกตามตรงว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เชื่อนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันนะคะสำหรับคดีแตงโมแล้วก็อีกอย่างคืออย่างที่เราติดตามกันมาตลอดค่ะมันเป็นระยะเวลานานสามเดือนกว่าๆแล้วนะคะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนระหว่างฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุนั่นเองค่ะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม